ดูตัวอย่างการคำนวณร้อยความเข้มข้นในหน่วยของร้อยละนะคะโจทย์ข้อที่ 1 ต้องการเตรียมสารละลายเกลือแกง เกลือแกงก็คือตัวโซเดียมคลอไรด์ เข้มข้นร้อยละ 5 โดยมวลต่อปริมาตร ก็จะเขียนได้เป็น 5% โดยมวลต่อปริมาตรนะคะ มีปริมาตรเท่าไหร่ มีปริมาตร 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต้องใช้เกลือแกงกี่กรัม อ่านโจทย์ปุ๊บเด็กๆก็ตีความแล้วพยายามวาดรูปเพื่อให้เราเข้าใจนะคะ ก็เขาต้องการเตรียมเกลือแกง สมมติว่านี่เป็นบีกเกอร์ เป็นสารละลายนะคะ ให้มีความเข้มข้น 5% โดยมวลต่อปริมาตร เตรียมเท่าไหร่ล่ะ เตรียม 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร เตรียม 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร ถามเราว่าต้องใช้เกลือแกงกี่กรัม ก็คือต้องชั่งเกลือแกงมากี่กรัมมาละลายน้ำ จะได้ความเข้มข้นเท่านี้ และปริมาตรที่ต้องการเตรียมเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องนึกถึงสูตร หรือมันมีทำได้ 2 วิธีก็คือเทียบตัวอย่าง มาดูสูตรนะ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร เปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตร มวลอยู่บน ก็ต้องมวลตัวถูกละลาย หารปริมาตรอยู่ล่าง ก็ต้องเป็นปริมาตรสารละลาย แล้วก็ต้องคูณด้วย 100 โจทย์บอกมาแล้วว่า 5% เด็กๆก็แทนตรงนี้ด้วย 5% โดยมวลต่อปริมาตร มวลตัวถูกก็คือมวลของเกลือแกงเรายังไม่ทราบนะคะก็คือน้ำหนักของเกลือแกงนั่นเอง หารปริมาตรสารละลาย ถ้าเด็กอ่านโจทย์ดีๆจะพบว่าสารละลายมีปริมาตร 50นะคะ แล้วก็คูณด้วย100คราวนี้แก้สมการหาเฉพาะค่าตัวนี้ หาเฉพาะค่าตัวนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องย้าย 50 ขึ้นไป ย้าย100ไปเพราะฉะนั้นจะได้ว่ามวล NaCl จะเท่ากับ 5% 50 หารอยู่กับ NaCl ก็ต้องคูณ 50 100 มันคูณอยู่กับมวล NaCl ก็เอา100มาหารเนาะ50 ได้ 2 ก็เท่ากับ 2.5 แสดงมวลก็แสดงว่าต้องชั่งเกลือแกงมา 2.5 กรัมแล้วมาละลายน้ำให้ได้สารละลาย 50 cm กำลัง 3 ก็จะได้ความเข้มข้นที่ต้องการก็คือ 5% โดยมวลนะคะ อันนี้คือใช้วิธีสูตร ต่อไปเดี๋ยวครูจะคำนวณวิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้ดูนะคะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้ดู ซึ่งเราก็ถ้าจำสูตรไม่ได้ เราก็สามารถที่จะทำได้ มันก็ดีของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ถ้าเราเข้าใจนะคะ 5% โดยมวลต่อปริมาตร ก็เด็กๆก็เอาเปอร์เซ็นต์นี่แหละมาเทียบคำว่า 5% โดยมวลต่อปริมาตรหมายถึงในสารละลาย100 cm กำลัง3มันเป็นปริมาตรนะคะด้านหลัง100ลูกบาศก์เซนติเมตรมีเกลือ5กรัมทำไมหน่วยเป็นกรัมล่ะก็เพราะมันเป็นข้างหน้ามันเป็นมวลเป็นตัวถูกละลาย ถ้าในสารละลายต้องการเตรียมเท่าไหร่เอ่ย50ตามโจทย์ต้องการก็จะมีโซเดียมคลอไรด์เท่ากับ5คูณ50หาร100ได้คำตอบเท่ากันเลยค่ะก็คือ 2.5 กรัมนั่นแสดงว่าต้องชั่ง NaCl ที่เป็นถั่วถูกละลายมา 2.5 กรัม นะคะ